ก็สวัสดีนะครับนะวันนี้นะครับ วันพฤหัสนะครับ มากับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรถอะไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นรถ สีแดงนะครับนะ แล้วก็วันนี้เฮียเรานะครับ มาไลฟ์สดเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปพบกับเฮียเราเลยฮะ นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราดูรถไปพลางๆก่อนนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอฝาก กันคนละ1แชร์นะครับ นะ เฮียพร้อมแล้วนะครับ
โอเคสวัสดีครับนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับนะ ที่ King Kong Big Car นะครับนะเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพนะครับบริษัทของเรานะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับนะอยู่ฝั่งขาเข้านะครับตัวเมืองมหาชัยนะครับนะขาเข้าตัวเมืองมหาชัยนะเราอยู่บนถนนเอกชัย บริษัทเรานะครับเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ติดแมคโครนะครับถ้าเห็นแมคโครนะครับก็เจอเรานะครับ King Kong Big Car นะครับสุดรั้วแมคโครก็คือถึงเราเลยนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับซึ่งเมื่อตอนเช้านะฮะผมไปรับรถคันนี้มานะครับก็ได้ไลฟ์ให้ดูไปบางส่วนแล้วนะครับแต่นั่นก็จะเห็นแค่ตอนขับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับนะสมรรถนะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับก็ มาถึงปุ๊บนะครับก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็แค่ล้างๆนิดหน่อยนะครับล้างภายนอกอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเต็มที่เท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็เลยจะมาให้ดูกันก่อนนะครับว่ารถที่เราซื้อนะครับนะซื้อปุ๊บนะครับขับได้จริงไม่ต้องซ่อมนะครับนะรถของเราเป็นรถที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็ปีใหม่มากๆนะครับนะไม่น้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพรถนะครับ ซื้อมาเป็นไงนะครับ นี่ให้ดูก่อน นะครับสภาพโดยรวมนะครับคันนี้นะครับก็ ที่เห็นก็จะมีรอยตรงนี้นะครับเป็นรอยครูดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับนะก็จะมีรู้สึกว่า คันนี้ก็จะมีเก็บงานแค่สเกิร์ตหน้านะครับชิ้นเดียวนะ
แต่ด้วยวันเตี้ยนะครับ ที่เขาใส่มานะ มันก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับ โดนนิดๆหน่อยๆนะครับ
นะครับ
แต่ตัวรถนี่บอกเลยว่าสวยครับ สีแบบฉ่ำๆเลยอันนี้เราให้ไล่ดูเม็ดสีนะฮะนะ นี่นะครับ
เป็นไงครับนะบอกเลยคันนี้นะครับทั้งคัน มีรอยแค่สเกิร์ตหน้านะครับนะแค่นั้นเองซึ่งเดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่นะครับนะ ก็ เดี๋ยวใครเข้ามาดูแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ 17 นะครับนะวันนี้ก็เลย มาให้ดูกันนะกับ Nissan Note นะครับคันนี้เป็นตัว V นะครับนะ Note มี 3 รุ่นนะครับมีตัว E ตัว V แล้วก็ VL นะครับคันนี้เป็นตัว V ตัว V ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับถามว่าตัวรองท็อปต่างกับตัวท็อปยังไง1นะครับไฟตัดหมอกนะครับถ้าเป็นตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอก2พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับในตัวท็อปนะครับแต่คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะ โอเคแต่บอกเลยว่าราคาต่างกันเยอะนะครับบอกว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะขายกันอยู่ประมาณสัก 400,000 นะครับแต่ตัวนี้นะครับ บอกเลย 359,000 บาทนะครับนะปี17นะครับมือเดียวนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับนะคุณเป็นคนที่2นะครับเป็นเจ้าของลำดับที่2นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้
ดูไฟหน้ากันหน่อยฮะ
ภายนอกนะครับไฟหน้าก็เป็นหลอดโปรเจคเตอร์แล้วนะ สำหรับโน้ตนะ แล้วก็อันนี้ก็มีเป็นล้อแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมขอบ15นะอันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย4เส้นนะครับ นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ไฟเลี้ยวก็อยู่ที่กระจกมองข้าง นะ แล้วก็กุญแจนะครับก็จะเป็นตัว keyless นะครับนะใช้เป็น push start ครับ นะครับ มาดูข้างในกันนะสำหรับคันนี้ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าหมดนะครับ4บานนะครับนะ นี่หน้าต่าง4บาน นะ ถัดมานะครับไอ้นี่เป็นอะไรวะ เป็นตัว auto stop นะครับเป็น i-stop นะครับเป็นระบบช่วยประหยัดน้ำมันเวลา ขับขี่นะครับแล้วเกิด ติดไฟแดงนะครับนะ มันก็จะช่วยประหยัดน้ำมันคือระบบมันจะตัดนะครับเหมือนเครื่องดับนะครับแต่แอร์ทำงานปกตินะพอเราปล่อยเบรกปุ๊บเครื่องมันจะกลับมาติดปกตินะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะครับเป็นพวกถ้าเป็นโตโยต้าก็เรียกอะไร
เล่นเท่าไหร่
TRC VSC อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ปรับความสว่างนะของเรือนไมล์กระจกพับไฟฟ้าหมดนะครับ นี่ที่ผมบอก อันนี้มันเป็นตัว V นะครับเป็นตัวรองท็อปพอเป็นตัวรองท็อปเนี่ยก็ยังไม่มี multifunction นะครับตรงนี้นะแต่วิทยุแอร์เป็นดิจิตอลหมดนะครับนี่กุญแจครับเป็น keyless แบบนี้นะครับ ให้2อันเลยนะคันนี้นะครับได้ครบนะคันนี้
แจอยู่ครบนะครับ
ได้ครบนะครับแล้วก็เป็น push start นะ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าชมนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับคันนี้นะ
นะฮะสตาร์ทเครื่องเงียบกริบเลยนะฮะ
นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 69,493 โลนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะนี่วิทยุก็ใช้ได้ปกตินะครับ
เดี๋ยวโชว์เครื่องเล่นหน่อย
นะนี่นะครับ วิทยุก็ปกตินะครับนะ CD นะ FM MP3 นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ ผมว่ามันก็ดังดีนะสำหรับคันนี้นะ แอร์ก็เป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับนี่แอร์ออโต้นะครับใช้ตั้งอุณหภูมิเอา นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ SRS นะนี่แอร์แบ็กคู่ นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับนะ มีขีดขาวด้านข้าง นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยว เราต้องส่งเก็บงานอีกนิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน ด้านหลังนะครับ
เบาะหลังนะครับ
ด้านหลังบอกเลยว่าผมว่ามันกว้างนะ
นะครับ
เนี่ยอันนี้นั่งดีนะคือบอกว่า
อันนี้เฮียสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง 180
นี่
นะมันก็ยังห่างเยอะนะ
หัวเฮียก็ยังไม่ถึงกับเพดานครับก็ยังเหลือระยะ
นะครับก็ยังห่างอยู่นะนั่ง
พอสมควรเลย นะครับแล้วก็นั่งก็สบายนะฮะอันนี้ช่วงเข่านะครับก็ยังห่างกับ
ถือว่านั่งสบายนะครับนะ
เบาะหน้าเยอะ
นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ 359,000 บาทนะครับค่างวดอยู่ 6,000 กว่าบาท 6,500 6,600 แถวเนี้ยนะครับนะ 6,000 ปลายๆอ่ะไม่ข้าม 7,000 นะครับสำหรับคันนี้
ดูฝาท้ายกันหน่อยฮะ
นี่ คันนี้นี่โหสเกิร์ตข้างหลังนี่มาครบเลยนะครับสวย
อลังการนะฮะ ทรงสปอร์ตนะครับ
นี่ผมให้ดู น็อตเนิร์ดเดิมนะครับนี่ฝาท้ายไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมหมดนะครับ อ่ะ ดูนิดนึงนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแม่ลงแม่แรงครบหมดนะครับสำหรับคันนี้
ไม่ กิบนะฮะไม่เคยแตะเลยนะฮะ
นี่นะครับนี่โหยางอะไหล่ไม่เคยวิ่งเลยนะไม่เคยใช้เลยนะครับนี่
ที่ด้านหลังนะครับ
ก็ถือว่ากระทัดรัดดีนะครับสำหรับ Nissan Note นะผมว่าคือสมรรถนะเนี่ย ค่อนข้างดีกว่า March นะครับดีกว่า Almera นะครับมันดูคล่องตัวกว่านะครับ นะสำหรับใครที่ชอบรถอีโคคาร์นะครับแล้วก็ ไซส์เล็กๆนะครับรูปทรงทันสมัยนะครับอันนี้บอกเลยว่า ตอบโจทย์มากๆนะครับได้ไปนี่คุ้มสุดๆนะครับนะมือเดียวนะครับคุณซื้อไปคุณเป็นลำดับที่2นะครับ
เราไปดูฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันครับ
ฝนมาอีกแล้วนะครับ นี่แล้วก็ ที่เซอร์ไพรส์มากนะครับกับ Nissan Note ที่เปิดไอ้เหล็กค้ำฝากระโปรงนะครับอยู่ข้างนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ เมื่อเช้าเปิดเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนที่ค้ำฝากระโปรงนะครับ
ปกติม้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โน้ตอยู่ฝั่งโน้น
ใช่อันนี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับมอกนู่นนี่นั่นนะครับ
สภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีการ
ฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะครับนี่คานหน้าต้องสีแบบนี้นะครับ นะ น็อตกงน็อตแก้มนะครับเดิมหมดนะครับนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับนะถ้า ไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ สำหรับ Nissan Note คันนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาคันนี้นะครับ Note 1.2V ปี 17 นะครับตัวรองท็อปนะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับค่างวดนะครับค่างวดอยู่ที่ 6,700 บาทประมาณนี้นะครับนะ สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับนะคันนี้นะครับนะ รถเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บงานเพิ่มอีกนิดนึงนะครับไม่นานนะครับใช้เวลาประมาณ3วันแต่ถ้าลูกค้าสนใจนะครับจองไว้ก่อนได้นะครับนะ
สภาพสวยๆแบบนี้หายากนะครับนะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยว สำหรับ Nissan Note โอเคถ้าเกิดว่ามีใครสนใจยังไงนะครับทักมาได้นะครับนะยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การจัดไฟแนนซ์นะครับติดขัดตรงไหนเอกสารใช้อะไรบ้างนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับเรายินดีตอบให้นะครับทุกท่านเลยนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู รถกระบะอีก2คันดีกว่านะเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดู ฮัลโหลครับ ว่าไงโจ้ นี่มีรีโว่กับดีแม็กอ่ะลองมาดูสิ รีโว่300,000 บาท 160,000ก็หัว
สวัสดีคุณจันยานะครับและคุณพายุนะครับ
ปี 16 ปี16ก็แสนหน่อยน้อยกว่า160,000ปี17
นี่นะครับ
ยังไม่มีแต่ถ้าบอกว่าซื้อเดี๋ยวแถมหลังคาให้ ตู้นั้นเปล่า
อ่ะเดี๋ยวรอเฮียสักครู่นะฮะ
หัวข้อเหรอเอาดิ อ่ะ คุณโจ้เข้ามาดูรถก่อนเดี๋ยวผมติดลูกค้าอยู่ ครับครับ อ่ะ สวัสดีครับ นะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับนะกดหัวใจหรือคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวถอยมาหน่อยกุญแจไหนวะ
กุญแจ อ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวเฮียไปเอาเอง
นะครับก็เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราขยับไปด้านนอกนะครับจะได้เห็นกันสว่างๆเนาะ ก็หลักๆนะครับก็จะมี นิสสันนาวาร่านะครับสีดำนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น E นะครับ แล้วก็ Toyota Revo นะครับนะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Z Edition นะครับนะ องค์ล้อแบบว่ากว้างมากเลยนะฮะ พร้อมให้แบบว่าคุณเอาไปแต่งนะครับใส่ล้อขอบ กว้างๆนะครับแบบว่าเท่เลยแหละ นะฮะ เสียงเครื่องนะฮะ ฟิตๆนะครับแบบนี้หน้าใหม่ๆแบบนี้นะครับปีอะไรเดี๋ยวรอดูเนี่ยเรามาแจ้งแล้วกันนะครับนะ
นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งนะที่ อยากเอามาโชว์นะครับเป็น Revo นะครับ Z Edition นะครับปี 19 นะครับสำหรับคันนี้ ใหม่มากๆนะบอกเลยโหรุ่นนี้นะครับนี่
นะดูหน้านะ
ความพิเศษของไอตัว Z Edition นะครับก็คือตรงนี้นะครับโป่งล้อนะครับอันนี้เขาเหมาะกับสายซิ่งนะครับนะลูกค้าที่ชอบซื้อรถนะครับแต่งรถนะครับแล้วเวลาใส่ล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็นตัวนี้มันจะไม่ยื่นไม่ล้นนะครับเพราะว่าเขาทำโป่งล้อมานะครับค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับรองรับการเปลี่ยนล้อแม็กเลยนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะ
ดูระยะห่างนะฮะ ก็ ประมาณ2 นิ้วได้เลยนะครับ
นี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคือความพิเศษของเขาก็คือโป่งล้อนะครับที่มันใหญ่ออกมานะครับ นะ แล้วอีกอย่างคันนี้คือเป็นรถปี 19 นะครับใหม่มากๆรถแค่ปีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ นี่ดูห้องเครื่องเขานะครับ ใหม่กิ๊บๆนะครับนะนี่ให้ดู นี่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแผ่นเพจนะครับนี่แผ่นเพจนะครับ เพจใหม่สวยๆนะครับปี 19 นะครับ 19 แท้ๆนะครับนะ อ่ะให้ดูรอบคันกันนะครับ นะคันนี้ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับมีรอยถลอกคันนี้ก็จะมีกันชนหน้านะครับถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้า นะ ให้ดูนะครับนี่ภายในนะครับใหม่มากๆนะครับสำหรับตัว Revo Z Edition นะครับปี 19 นะครับ นะสำหรับใครที่ชอบสายซิ่งนะครับ มาซื้อกับผมนะเดี๋ยวผมแถมล้อแม็กให้อีกหนึ่งชุดนะครับนะเป็นแม็กซิ่งนะ คันนี้นะครับราคาอยู่ 489,000 บาท นะปี 19 นะครับคันนี้เลขไมล์ 20,000 โลเองนะครับนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดู นี่มาดูเลขไมล์กัน นี่ห้องเครื่องกิ๊บๆเลยนะครับนะน็อตฝากระโปรงนะครับคานหน้าสวยๆนะครับไม่มีขยับนะลองดูได้นะครับหรือลองมาดูตัวจริงก็ได้นะครับจะได้เห็นชัดๆ
ขาวกิ้งครับ เรามาดูด้านนี้กัน
คันนี้บอกเลยมันยังเหม็นใหม่อยู่เลยนะ ครับนี่ไฟฟ้าหมดนะครับนะสำหรับตัว Z Edition ไฟฟ้าหมด นะครับนี่เลขไมล์อยู่ 20,000 กับ 858 โลนะครับนะวิทยุก็เป็นแบบนี้นะครับแอร์หมุนนะครับเกียร์6 speed นะครับนะสำหรับคันนี้นะเกียร์6 speed นะครับ คู่มือ นะครับคู่มือใช้รถก็ยังอยู่นะครับนะ ใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ 20,000 กับ 858 โลนะครับนะนี่ นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้านะจริงๆต้องเปลี่ยนล้อแม็กก่อนแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นะ เดี๋ยวให้ พาดูรอบคันฝนมาอีกแล้ว นะครับ แล้วคันนี้
ช่วงท้ายนะฮะ
ใหม่ๆเลยนะครับ
โลโก้รอยขี้กากยังไม่มีเลยนะฮะ นี่ครับใส่ปิ๊งใส่ปิ๊งครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี นะครับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับนะ
คุณพายุ
คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับนะ โหฝนมามืดเลยนะครับที่สมุทรสาครตอนนี้นะครับนี่
ดูบรรยากาศนะ
นะครับ นะฝนมามืดแล้วนะครับ ก็ใครที่เตรียมตัวกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ที่สมุทรสาครนะครับก็ฝนมามืดเลยนะครับ อ่ะ ก็งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะกับ รถเข้าใหม่ของเรานะครับ2คันนะครับก็คือ1นะครับ Nissan Note นะ 1.2V นะครับปี 17 แล้วก็คันนี้นะครับ Revo นะครับ Z Edition ปี 19 นะครับ Smart Cab นะ ก็ สนใจนะครับ ก็สอบถามได้นะครับหรือ inbox เข้ามานะครับในเพจเราหรือ อยากทราบข้อมูลอะไรนะครับโทรหาผมก็ได้นะครับ 0984267797 นะครับยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับนะโทรได้เลยตลอดนะครับ อ่ะ ก็วันนี้งั้นก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ไว้เดี๋ยว มีรถเข้าใหม่นะครับหรือมีโปรโมชั่นอะไรครับเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้พบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ